สวัสดีครับ วันนี้มาแบบสบายๆ แต่ก็ ไม่สบายซะทีเดียว เพราะสถานการณ์ โควิดนั้นเนี่ยก็ยังถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ วันนี้ก็ ทำงานบ้านไปปวดหลังไปตามภาษาคนอายุเยอะแล้วนะฮะ วันนี้ตั้งใจอย่างยิ่งที่จะลอง ของฝรั่งเศสนะครับ เป็น ของเซนอิมิยองกองคูนะฮะวินเทจที่ 2014 ตัวนี้นั้น มีองุ่นด้วยกันอยู่ 3 สายพันธุ์นะครับ มี เมโล มี กาบาเน่ฟรองก์แล้วก็มีกาบาเน่ซูวิยอง นะฮะ โดยที่มีเมโลเป็นหลัก นะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็น ฝรั่งเศสนะฮะ เพราะนั้นก็จะต้อง ในความรู้สึกก็คือจะ decant ไว้นาน นิดนึงนะครับ ตัวนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงละ สี ก็จะออก เป็นไวน์โลกเก่าอย่างแท้จริงนะฮะ ซึ่ง สีนี่ก็ออก ไม่ใช่ม่วงอ่ะ มันออกแดงแดง เหลือบๆไปทางน้ำตาลเข้มๆนะฮะ แก่ๆวันนี้ลอง เสิร์ฟในแก้ว แกรน เบอร์กันดี้นะฮะ กิน มี เครื่องเทศนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่ก็ กลิ่นออกเผ็ดๆ คล้ายๆพริกไทยนะฮะ แล้วก็มี เชอร์รี่ ปนมานิดหน่อย อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดู สมกับเป็นไวน์โลกเก่าแท้ๆนะครับ สมกับเป็นไวน์โลกเก่าจริงๆ ซึ่งหอมมีความคลาสสิกแล้วก็ complex มากนะฮะ ก็คือมีความซับซ้อนมันคือกลิ่นมันเยอะไปหมดเลยอะตอนนี้คือแบบ จับไม่ถูกอะครับ คือพอผ่านเพดานปากเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับวานิลา ปล่อยออกมานะครับ มีกลิ่น ยาสูบมีกลิ่นอะไรแบบ หอมสดชื่นนะครับ แล้วก็แทนนินเนี่ย หนักใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้ถือว่า เยี่ยมครับสำหรับ กรองคู